ยินดีต้อนรับสู่ DRIVE CULTURE แหล่งรวมข่าวสารยานยนต์รีวิวรถและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ที่ดีที่สุด ถ้าคุณรักรถยนต์เหมือนเราอย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกอัปเดต วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ SUV ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ Toyota Fortuner 2025 ซึ่งได้รับการออกแบบใหม่หมดให้มีรูปลักษณ์ที่ดุดันขึ้นสมรรถนะที่ดีขึ้น และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยหรือคนที่ชอบรถ SUV ที่ทั้งแข็งแกร่งและมีสไตล์ Fortuner รุ่นใหม่นี้มีทุกอย่างที่คุณต้องการ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันกว่าเดิมพร้อมไฟหน้าเลดทรงเฉียบที่ทำให้รถดูมีพลังยิ่งขึ้นโตโยต้ายังได้ปรับดีไซน์ของกันชนหน้าและเพิ่มเส้นสายตัวถังให้ดูแข็งแกร่งและพรีเมียมยิ่งขึ้น รวมถึงไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และล้ออลลอยที่ช่วยเสริมลุคให้โดดเด่นขึ้น แต่ Fortuner ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเพราะขุมพลังภายใต้ฝากระโปรงก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ให้การขับขี่ราบรื่น และควบคุมได้ดียิ่งขึ้นโตโยต้ายังได้พัฒนาระบบประหยัดน้ำมันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ด้านการขับขี่โตโยต้าได้ปรับปรุงระบบช่วงล่างให้ซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นทำให้การเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมืองนุ่มนวลขึ้น นอกจากนี้ระบบพวงมาลัยยังได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองได้ดีขึ้น ช่วยให้ขับขี่ง่ายขึ้นในเมืองและให้ความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง สำหรับสายลุยโตโยต้าได้เพิ่มขีดความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดให้ดียิ่งขึ้น Fortuner 2025 มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่พัฒนาใหม่ระบบควบคุมการยึดเกาะถนนและโหมด Terrain Modes ที่ช่วยให้สามารถปรับแต่งการกระจายพลังงานตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโคลนกรวดทรายหรือเนินชันนอกจากนี้ยังสามารถลุยน้ำได้ลึกขึ้นทำให้เหมาะกับทุกสภาพถนน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับดีไซน์ใหม่ที่หรูหรายิ่งขึ้น แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบและจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้เงียบขึ้น และเบาะนั่งหุ้มหนังระดับพรีเมียมให้ความสะดวกสบายมากขึ้น โตโยต้ายังยกระดับความปลอดภัยขึ้นไปอีกขั้น Fortuner 2025 มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อยโดยมีฟีเจอร์ความปลอดภัยอัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาช่วยให้การจอดรถและขับขี่ในที่แคบง่ายขึ้น โตโยต้ายังเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้เลือกสไตล์ที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้น ด้วยตัวเลือกการตกแต่งและสีสันใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เน้นความสปอร์ตด้วยดีไซน์โทนดำ หรือรุ่นที่หรูหราด้วยวัสดุภายในแบบลายไม้และเบาะหนังระบายอากาศ โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner 2025 คือ SUV ที่ครบเครื่องในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเป็นรถที่เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางหรือกำลังมองหารถครอบครัวที่ทนทาน Fortuner รุ่นใหม่นี้จะตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Fortuner รุ่นใหม่ คุณชอบดีไซน์ใหม่และฟีเจอร์ใหม่ของมันหรือไม่ แล้วคุณจะใช้มันขับลุยออฟโรดหรือใช้เป็นรถประจำวัน คอมเมนต์บอกเราได้เลย ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม DRIVE CULTURE เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์และเนื้อหาเกี่ยวกับยานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า